ส่วนช่วงนี้ค่ะไอ้ยะ
อืม
นายหัวปาล์มมีเรื่องอะไรมาฝากค่ะติดตามได้จากคลิปนี้ค่ะ
นี่คือผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ครับที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงออกแบบซึ่งล่าสุดเนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนได้มีการแถลงข่าวการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายสิริราชพัตราภรณ์ครับ กรมการพัฒนาชุมชนจะแถลงข่าวการประกวดผ้าลายพระราชทานสิริราชพัตราภรณ์และงานหัตถกรรมไทยประจำปี 2568 ครับเพื่อเป็นการคัดเลือกผ้าลายพระราชทานและก็งานหัตถกรรมที่ส่งเข้าประกวดโดยผู้ชนะการประกวดเนี่ยจะได้รับเหรียญรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาและสามารถนำผืนผ้าเนี่ยไปเป็นต้นแบบให้แก่ผู้สนใจได้ครับซึ่งจากพระปณิธานอันแน่วแน่ในการอนุรักษ์และก็ต่อยอดมรดกภูมิปัญญาผ้าไทยของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาครับนำไปสู่การยอมรับในระดับสากลล่าสุดเนี่ยยูเนสโกได้ประกาศเชิดชูพระเกียรติและถวายเหรียญสดุดีพระกรณียกิจด้านการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมและการส่งเสริมงานวิจิตรศิลป์ณกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศสครับเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองและเพื่อสืบสานความสำเร็จพร้อมสนองแนวพระราชดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนครับจึงเดินหน้าจัดการประกวดผ้าลายพระราชทานและงานหัตถกรรมต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 ครับโดยมุ่งหวังที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าไทยให้มีคุณภาพสร้างรายได้ที่ยั่งยืนสู่ชุมชนและส่งเสริมให้ผ้าไทยเนี่ยเป็นที่นิยมในทุกเพศทุกวัยและทุกโอกาสครับเชิญชวนร่วมงานและเป็นกำลังใจให้ช่างทอผ้าและศิลปินหัตถกรรมไทยทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับในการสร้างสรรค์ผลงานอันทรงคุณค่าสู่เวทีการประกวดระดับประเทศเพื่อเฟ้นหาสุดยอดผลงานที่จะได้รับรางวัลอันทรงเกียรติสูงสุดในรอบชิงชนะเลิศวันที่ 31 ตุลาคมนี้ครับที่ศูนย์การค้าไอคอนสยามกรุงเทพมหานครนี่เองครับ